คนเราทุกวันนี้ทำงานก็ไม่ค่อยจะตั้งใจ บางทีก็ทำพร้อมกันทั้ง 4-5 อย่าง แต่ผลสุดท้ายแต่ละอย่างแต่ละอย่างก็ทำ ไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่ พอผ่านไปได้แต่มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ งานบางอย่างก็ไม่เป็นไรแต่งานจิตใจของเราเนี่ยเรื่องสำคัญมาก เพราะใจของเราทำอะไรอยู่บางทีเราอยู่กับจิตใจตลอดเวลาแต่เราไม่รู้จักเขา เพราะความสนใจของเรามันเบออกไปข้างนอก เราก็ต้องหามันเข้ามา ดูจิตใจของเราในขณะนี้เป็นยังไง มันปรุงแต่งอะไรบ้างปรุงดีปรุงชั่ว มันก็ปรุงอยู่ตลอดเวลา แต่ที่มันปรุงนั้นมันเป็น สิ่งที่จะก่อให้ชีวิตจิตใจของเราดีหรือไม่ดี เพราะท่านบอกว่า จิตใจที่อบรมดีแล้วนั่นนำความสุขมาให้ถ้าไม่อบรมมันก็นำความทุกข์มาให้ ถึงแม้ว่าเหตุการณ์ภายนอกมันดีแต่ใจของเราไม่ได้อบรม ไม่ได้ฝึกหัดมันก็สร้างความทุกข์อยู่ได้ ในทางตรงกันข้ามข้างนอกอาจจะไม่ดีแต่ถ้าใจของเราดีสักอย่าง มันก็มีความสุข เพราะฉะนั้นพยายามตั้งใจให้ ความสนใจให้มากที่สุดในการอบรมจิตใจของเรา แต่ว่าเป็นงานเอกของเรางานอื่นมันก็รองลงมา ไม่สำคัญเท่ากับจิตใจของเราสภาพจิตใจของเราเป็นยังไงบ้าง เราจะทำยังไงจะให้จิตใจของเราดีเราก็ใช้คำภาวนาหรือใช้บทภาวนาที่เป็นที่สบายของเรา อย่างเช่นเราแต่งลมหายใจ ลมนี้มันเข้าออกอยู่ตลอดเวลา แต่บางครั้งมันเข้าออกทำให้ร่างกายอึดอัด ร่างกายอึดอัดแล้วจิตมันลามไปถึงจิตใจด้วย เพราะฉะนั้นก็ให้ลมของเราสบาย ลมสบายมันฟรีนะไม่ต้องไปเสียเงินเสียตังค์ เพียงว่า ให้ความเอาใจใส่สักนิดหนึ่ง มันก็ดีได้ เมื่อลมของเราดีร่างกายก็รู้สึกดีร่างกายรู้สึกดีจิตใจของเราก็ปล่อยรับความสุขไปด้วย เรื่องใกล้ตัวนี่แหละที่เรามองข้ามไปนั่นสำคัญที่สุดในชีวิต เพราะฉะนั้นอย่าให้ความสนใจของเราออกไปห่างไกลนักให้มันอยู่ใกล้ๆตัว อยู่ตรงนี้แหละ เพราะสิ่งที่สำคัญในชีวิตก็ ตัดสินใจอยู่ตรงนี้ ถ้าเราไม่อยู่ ก็ไม่รู้ใครเป็นผู้ตัดสิน ผีมาตัดสินก็มี นิสัยเก่าๆมันตัดสินนิสัยตั้งแต่สมัยเด็กๆมันก็ตัดสินก็มีอยู่ นอกจากว่าเรามา ให้ความสนใจ พอคิดอะไรทำอะไรพูดอะไรก็ต้องดูเจตนาของเราเป็นยังไงบ้าง ฉลาดหรือไม่ฉลาด คนอื่นก็ดูแทนเราไม่ได้เราเองก็ต้องดู คอยแยกแยะออกไปถ้าเราให้ความสนใจเดี๋ยวก็รู้ขึ้นมา กระจ่างแจ้งขึ้นมาภายในจิตใจของเรา นี่มันงานของเราโดยตรงคนอื่นก็ทำงานแทนเราไม่ได้เราเองก็ต้องทำของเรา เพราะฉะนั้นตั้งใจทำด้วยความสนใจมากที่สุด ตั้งใจให้ทำให้ดี เพราะความสุขของเรามันขึ้นอยู่กับความสนใจของเราในเรื่องการอบรมจิตใจของเราในขณะนี้